บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2568 มี 6 ข้อนี้ถูกตัดเงิน 1,130 บาท ล่าสุดครับตอนนี้ครับมีการตัดเงินแล้วนะถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะพลาดเงินคุณต้องดูคลิปนี้ก่อนที่จะพลาดเงิน ไม่งั้นเนี่ยวันที่ 30 มิถุนายน 2568 นี้นะครับก็ ตัดจริงๆนะ 1,130 นะเนี่ยมีวิธีการที่คุณจะไม่โดนตัดก่อนจะถึงวันครับถ้าคุณดูคลิปนี้ก่อนถึงวันนั้นเนี่ย แนะนำว่าให้รีบทำตามคลิปนี้ด่วนเลยครับโอเคนะ มาดูกันครับ โอเคเรามาเริ่มกันทีละข้อนะไปทีละข้อตั้งแต่ข้อที่ 1 2 3 4 5 6 และสำคัญทุกข้อนะเพราะว่า 6 ข้อนี้จะทำให้คุณไม่โดนตัดเงิน 1,130 บาท ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ เริ่มด้วยข้อที่ 1 ก็คือ ใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดครับมีเงินเหลือใน 5 ทุ่มของวันที่ 30 มิถุนายน 2568 จะมีการตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับเงินค่าซื้อสินค้าเนี่ยคือจำนวนเงิน 300 บาทนั่นเอง 300 บาทตรงนี้เนี่ยหลายๆคนครับก็นำไปซื้อสินค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับกับร้านธงฟ้าประชารัฐหรือสินค้าอะไรต่างๆตรงนี้หลายๆคนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรกันนะก็ใช้ได้อย่างปกติ แต่หลายๆคนนะครับก็ไม่ได้ไปใช้ไม่ได้หาโอกาสไปใช้ครับก็จะโดนยกเลิก แต่เงินตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าจากที่ฟังคอมเมนต์หลายๆคนนะครับที่พูดกันถึงเป็นประจำเนี่ยว่าเงิน300ตรงนี้เนี่ย เขาใช้หมดกันนะครับแล้วก็ไม่เหลือกัน ก็อยากจะฟังจากคุณด้วยครับคุณใช้เงิน300เนี่ยคุณนำไปซื้ออะไรกันบ้าง นะไปซื้อของอะไรกันบ้างแล้วเหลือกันบ้างไหมนะ พอหรือเปล่านะพิมพ์บอกกันหน่อยครับอยากจะทราบว่าคุณเหลือกันเท่าไหร่เหลือกันจำนวนเงินเท่าไหร่บ้างนะครับ โอเคตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าหากว่าคุณเหลือเนี่ยจะตัดจริงๆนะใน5ทุ่มของวันที่30มิถุนายน2568นะครับ ก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ย หากคุณใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดครับมีเงินเหลือก็ต้องไปหาโอกาสใช้ด้วย นะครับโอเค นี่ก็คือเงิน300ที่จะโดนตัดก่อนเพื่อนเลยครับ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเหลือเศษนะหลัก5 บาท10 บาท20อย่างเงี้ยก็ไปหาโอกาสใช้อาจจะใช้ไม่ครบก็ซื้อบางสิ่งนะครับแล้วเงินสดจ่ายเพิ่มให้มันครบเงินนั่นเอง นะนี่คือ ข้อที่1ครับใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดก็จะมีเงินเหลือตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับ ข้อที่2ที่จะถูกตัดครับคือใช้เงินค่าก๊าซหุงต้ม ไม่หมดครับมีเงินเหลือใน 5 ทุ่ม 59 นาทีของวันที่30มิถุนายน2568จะตัดเงินที่เหลือไปหมดเลยครับตรงนี้ก๊าซหุงต้มครับเป็นจำนวนเงิน80 บาท ต่อ3เดือนเงินตรงนี้หลายๆคนไม่ค่อยโอกาสไปใช้เพราะว่าบางคนไม่ค่อยได้ทำกับข้าวในบ้านใช่ไหมไม่ค่อยได้หุงข้าวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอาจจะ แนะนำครับว่าถ้าหากว่าคุณต้องการจะใช้เนี่ยอาจจะเป็นมันมีแก๊สปิกนิกแก๊สเล็กแก๊สใหญ่เอาแก๊สเล็กก็ได้นะถ้าไม่ต้องใช้เงินเยอะก็เอา80นี้ไปใช้เอาแก๊สเล็กมาไว้เผื่อคุณจะได้ใช้นะเพราะว่าแก๊ส ใหญ่เนี่ยมันก็ราคาก็จะสูงไปด้วยแก๊สตัวเล็กนะปิกนิกเนี่ยคุณก็ ใช้ กับเพราะว่าคุณไม่ได้หุงกับข้าวบ่อยอยู่แล้วคุณก็ซื้อแก๊สปิกนิกพวกนี้เอาสิทธิ์พวกนี้ไปใช้ซื้อแก๊สพวกนี้นะครับเมื่อคุณเอาไปซื้อพวกนี้เนี่ย ก็80 บาทตรงนี้ก็จะได้ใช้ไปไม่สูญเสียเงินตรงนี้ไปนะเพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับให้คุณได้มีแก๊สใช้เพราะว่าแก๊สเวลาจะทำกับข้าวกินเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์นะผมก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่ตรงนี้คุณเนี่ยเอาเงิน80 บาทนี้ไปซื้อแก๊สแบบไหนบ้างชนิดไหนบ้างครับพี่มาบอกกันหน่อยครับซื้อแก๊สขนาดไหนเล็กกลางใหญ่ผมก็อยากจะฟังทุกท่านเหมือนกันครับว่าคุณเนี่ยเอา10 80 บาทตรงนี้ ไปใช้กับอะไร นั้นเนี่ยบอกเอาไว้ด้วยว่าถ้าไม่อยากโดนยกเลิกตรงนี้เนี่ย80 บาทก็ให้ใช้ก่อนที่จะถึงวันที่30มิถุนายน2568ครับ ต่อไปเงินที่3ครับที่จะโดนตัดก็คือเงินค่าเดินทางครับจำนวน750 บาท เงินจำนวนนี้เนี่ยถ้าคุณใช้ไม่หมดครับมีเงินเหลือใน 5 ทุ่ม 59 นาทีของวันที่30มิถุนายน2568จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับเงินตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมเข้าใจเพราะว่ามันใช้ยาก เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ค่อยเดินทางไปไหนครับไม่ชอบเดินทางไกลชอบที่จะอยู่ในละแวกบ้านผมก็เข้าใจแต่ถ้าคุณมีโอกาสที่จะต้องไปทำบุญนะครับในต่างจังหวัด หรือไป หาเพื่อนไปหาพ่อแม่พี่น้องไปหา ครอบครัวของคุณ นะก็ใช้บริการรถไฟได้ใช้บริการบขส.ขสมก.หรือใช้ บริการ อะไรก็ได้ครับที่สะดวก นะที่มันเป็นการเดินทางครับ ทุกบริการเนี่ยแทบจะเกือบทุกอย่างที่แบบเดินทางสะดวกก็สามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดินทางโดยรถไฟแล้วมาต่อ BTS รถไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นขสมก.แล้วก็มาต่อ BTS MRT รถไฟฟ้าในกรุงเทพก็ได้ นะครับ หรือคุณจะเดินทางจากกรุงเทพไป หาครอบครัวของคุณในต่างจังหวัดก็ได้นะครับก็อาจจะใช้ BTS ก็ฟรีนะใช้สิทธิ์750 บาทเนี่ยใช้ได้แล้วก็ไปใช้เดินทางที่เอกมัยอะไรเงี้ยขนส่งนะครับก็ไปต่อจังหวัดของคุณได้จะไปหมอชิดอะไรก็ แล้วแต่คุณนะครับลองดู ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฟังทุกท่านเหมือนกันครับคุณเอาเงินค่าเดินทางไปใช้กับอะไรบ้างครับ750เนี่ยอยากจะฟังจากทุกคนครับว่าคุณเนี่ยเอาไปใช้เดินทางแบบไหนบ้างเดินทางจากไหนไปไหนเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นนะครับจะได้ไม่โดนตัดเงินกันนะสำหรับ750ตรงนี้นะครับ นี่ก็โดนตัดเงินนะ ข้อที่4ครับที่จะโดนตัดเงินเพราะสาเหตุนี้ก็คือบัตรประชาชนหมดอายุครับหรือบัตรประชาชนคุณหาย จะต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ และยืนยันตนใหม่ด้วย เพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่เพื่อจะได้ใช้เงินให้ทันครับการที่บัตรประชาชนคุณหมดอายุ หรือบัตรประชาชนคุณหายเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าหากบัตรประชาชนคุณหมดอายุบัตรประชาชนคุณหายคุณต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ทันทีนะแล้วข้อสำคัญสุดหลังจากบัตรประชาชนคุณทำใหม่มาแล้วจะต้องทำการยืนยันตนใหม่ด้วย หากคุณไม่ได้ยืนยันตนบัตรประชาชนคุณครับ และกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่เนี่ยจะทำให้ไม่สามารถใช้เงินได้นะดังนั้นเนี่ย เมื่อบัตรประชาชนหายต้องบัตรประชาชนใหม่ของคุณเนี่ยไปเปลี่ยนบัตรประชาชนธรรมดาให้เป็นบัตรประชาชนแบบมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือเขาจะใส่ข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าไปในบัตรประชาชนของคุณนั่นเอง นะเมื่อบัตรประชาชนคุณเป็นบัตรประชาชนแบบยืนยันตนแบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ก็เขาจะให้คุณตั้งธนาคารนะครับจะให้คุณตั้งรหัสพิน6หลัก ใหม่ นะถ้ากรุงไทยออมสินธกสนะครับคุณก็ตั้งรหัสพิน6หลักและจำรหัสพิน6หลักนั้นให้ได้ แล้วก็กลับมาใช้เงินให้ทันนะครับเงินใน3ข้อแรกแหละกลับมาใช้ให้ทันนี่คือข้อที่4ข้อที่5ครับก็คือกดรหัสพิน6หลักเนี่ยผิดก็คือกดผิดติดต่อกัน3ครั้งหรือกดไม่ถูกติดต่อกัน3ครั้ง จะถูกระงับการใช้งานครับตรงนี้คุณจะต้องไปทำการยืนยันตัวตนใหม่ ยืนยันตนใหม่เนี่ยเพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่ เพื่อจะได้ใช้เงินให้ทัน นะครับข้อนี้สำคัญการที่รหัสพินคุณกรอกผิดเนี่ยมันก็จะส่งผลพ่วงไปทำให้คุณใช้เงินไม่ทันได้ผมเลยต้องเอาข้อนี้มา ฝากกัน ดังนั้นทุกครั้งที่คุณกดรหัสพิน6หลักครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบกดถ้าคุณจำรหัสได้กดช้าๆเพราะบางคน พลาดเพราะว่ากดรีบรีบปุ๊บกดผิดมันกดผิดกดถูกไงจริงๆแล้วเราจำได้กดถูกแต่ ทีนี้เรารีบมันเลยกดผิดดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆครับค่อยๆกดทีละตัว กดรหัสพิน6หลักให้ถูก จะได้ ไม่ถูกระงับการใช้งานจะได้ใช้เงินให้ทันครับนี่ข้อที่5ครับ นี่ก็คือ มา5ข้อแล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับมีอีกข้อหนึ่งทั้งหมดเนี่ยมี6ข้อ ข้อที่6ก็คือ ไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทัน ทุกครั้งที่คุณจะใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็คือบัตรประชาชนรุ่นใหม่ คุณต้องพกบัตรประชาชนไปทุกครั้ง หากคุณไม่พกบัตรประชาชนไปในวันที่ใช้เงินสมมติว่าวันนี้เนี่ยวันที่30มิถุนายนแล้วคุณยังไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปอีก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้ใช้เงินไม่ได้ใช้เงินไม่ทันนะครับ ไม่พกบัตรประชาชนไปติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทัน นะครับ ดังนั้นข้อที่6ก็สำคัญคุณต้องพกบัตรประชาชนติดตัวไปทุกครั้งจะทำให้สามารถที่จะใช้เงินได้ตลอด นะ แล้วแต่ละข้อเนี่ยอาจจะดูวันเวลาอะไรพวกนี้นะครับ อย่างนี้6 5 4เนี่ย ไอการเดินทางเนี่ยอาจจะมองว่าแบบมันใช้ได้ถึงต้อง5ทุ่มเลยเนี่ยแต่บางทีเนี่ยรอบการเดินทางไม่มีคุณต้องเช็คให้ดีๆด้วยนะครับเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้นะแล้วก็เงินก๊าซหุงต้มเนี่ย ถึงทีมันรอบการเดินทางรอบการที่ร้านเขาปิดกี่โมงก็ต้องดูให้ดีๆถึงแม้มันจะใช้ตามเวลาแต่ร้านบางทีปิดก่อนนะ อย่างเงินค่าเดินทาง5 ทุ่มเนี่ย ร้านอาจจะปิด บางร้านอาจจะปิด 4-5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มแล้วนะครับนั้นเนี่ย คำนวณเวลาดีๆไปใช้นะเพื่อไม่ให้โดนตัดเงิน 1,130 บาทนะครับเงินที่ถูกตัดทั้งหมดเนี่ยก็คือ 1,130 บาทครับโดยจะมีการตัด เงิน300 บาท แล้วก็เงินค่าหุงต้ม80 บาทต่อ3เดือนนะครับแล้วก็เงินค่าเดินทาง750 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นครับที่จะตัดเนี่ย คือ300บวก80บวก750จะตัดทั้งหมด 1,130 บาทที่จะตัด นะเงินจำนวนนี้ก็คือพอถึงสิ้นเดือนครับในมิถุนายนวันที่30มิถุนายนแล้วเนี่ยก็จะตัดออกไปหมดเลยนั้นเนี่ย หาโอกาสไปใช้ด้วยและใช้เงินให้ถูกประเภทด้วยครับ และในเดือนกรกฎาคมครับมีการยกเลิกสิทธิ์บัตรสวัสดิการ5กลุ่มคนเป็นคุณหรือเปล่าให้ไปดูคลิปต่อไปจากนี้ต่อเลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณไปอยู่ใน5กลุ่มคนนั้นจะโดนยกเลิกเท่ากับเดือนกรกฎาคมจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ต่อนะก็ไปดูว่าเป็นคุณหรือเปล่าหลังวิดีโอนี้เลย